คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ช่องยายวันพาส่องเลขมาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วนะคะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 10 ปี 63 เนาะค่ะพี่น้อง วันนี้เอาหนุ่มตาคลีมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ เลขหนุ่มตาคลีนี่ก็แม่นบ่ค่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่น่าติดตามคือกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเพิ่นนี่ให้วิ่งบน 1 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ 1 เพิ่นให้มาหางเดียวตัวเดียวล่ะค่ะ แต่ว่าสลับตำแหน่งกันอยู่ 134 143 3 143 41 413 แล้วก็ 431 นะคะพี่น้องเด้อ เอาไว้พิจารณาเบิ่งค่ะ มาอีกท่านหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เจาะเลขเด่น เจาะเลขเด่นในงวดที่แล้วก็เข้าสามตัวโตดนะคะพี่น้องเด้อ เข้าสามตัวโตดนะคะ งวดนี้เอามาฝากอีก เลขวิ่งบน 9 รอง 7 เด่น 9 รอง 7 เพิ่นก็สิให้มาหกหางค่ะพี่น้องค่ะ 953 957 984 753 764 แล้วก็ 784 ฝั่งทางซ้ายมือนี่เป็นงวดที่แล้วเด้อค่ะ อีกฝั่งขวามือนี่เป็นงวดใหม่ งวดที่แล้วเข้าสามตัวโตด เพิ่นให้ 380 เข้า 083 เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ก็เอาไว้พิจารณาเบิ่งอีกท่านหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชมเลข ชมโตเลข ชมโชคลาภแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็มีเลขวิ่งแม่นๆมาฝากนำค่ะพี่น้องค่ะ หวยไทยรัฐบาลวิ่งแม่นๆจ้ะพี่น้องค่ะ จากสถิติที่ผ่านมากะเข้ามาหลายงวดแล้วเด้อพี่น้อง เกือบปีแล้ว วันนี้ให้ 5 ตัวเดียวโดดๆเลยค่ะพี่น้อง วิ่งบน 5 โปรดพิจารณาค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้พิจารณาเบิ่งอีกท่านหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นอีกท่านหนึ่งที่น่าติดตามค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ขอบพระคุณที่เข้ามาชมคลิปชมตัวเลขนำยายวันพาส่องเลขเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อค่ะ โชคดีจ้า โชคดี